โดยพี่น้องกับ <คา S 2> สบายดีได้สวัสดีเด้อผมเองพี่น้องวัชรคูสุสขขนคนกลับมาพบมาพ่อก,กับบอจิตคือเก่าเนาะกาตอนนี้ทั้งบอจิตอยู่เฮือนเด้อพี่น้องเด้อเนาะกาอยู่นี่กา,าประมาณอ่าสิบเอ็ดโมงเลยพี่น้องเอ้าาาาากาทั้งบอจิตเนาะอ่าเวลากาเสียห้กับน้องเพิ่นอ่าเวลาก็อยากกินข้าวแล้วพี่น้องเอ้เอาบอกครัสบายดีสบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีโอโหน้องพ่อพี่น้องโอ้โหอีกเนาะโดยก็คือทั้งอกองนี้ทั้งผมเองพี่น้องจัำใด้พ่เนาะ ่าเป็นกล้องที่ว่าอ่าม no ีผู้ใหญ่ใจดีเนาะอ่ามีอ่าเมยน้อยเพิ่นได้แหละพี่น้องเพิ่นได้อนาผ่าเงินมาเนาะอ่าให้อนาให้ทางบัจิตเนาะพราพี่น้องมาซื่อหม้อหุงข้าวพี่น้องเลยก็คือทางบัจิตนหนยังบัทันเลยคืออนาใส่เนาะอ่ผมเองพี่น้องหลายคนที่ว่าเพิ่นเคยใส่แล้วก็จะเป็นเรื่องของธรรมดาในพี่น้องแต่บัจิตบ่เคยใส่เนาะอ่าบัจิตก็สิมาถ่ายคลิปเนาะแล้วก็สิมาอ่า อ่าถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะว่าอ่าข้างในสิเป็นจังได๋พี่น้องเอ้ยซี่ะ่ะบ่ค่ําเคยอยู่บ่เนาะบ่เคยบ่อ้าวบ่เคยก็แบบ่ามั่วๆนํากันเนาะพ่อพี่น้องแต่กะทางบ่จิกก็ยังบ่ดื่มเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าก็ดีมุกดีใจเนาะที่ว่าทางอ่าแม่น้อยเพิ่นเนาะเพิ่นได้อ่าซอยเนาะอ่าซื้อหมอหุงข้าวให้เนาะบัดนี้ทางบ่จิกกบ่คําก็คือสิได้พากันลองเบิ่งเนาะบ่คําเนาะไปนบ่คําโอเคพี่น้องมาบ่คําเกเกด้ เกยไปไหนทีแลองมัขาดเลยลองเบิ่งลองเบิ่งลองพ่อพี่น้องอืมของผมขึ้นได้สินะพ่อพี่น้องนี่หน่วยใ่ายหนุ่ยง่ายเนาะออกเลยเนาะเอาเลยเอาเลยปะเจ้มาเบิ่งมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องอ่าคือปักเสียบทั้งนาบ่อน้อยบ่อน้อยสบายดีเด้อสบายดีสบายดีสบายดีปักเสียบยังใชีงานอยู่บ่ไปบ่ครับไปเอา Cái, không không? Làm này, đó, phải không? Nằm này bò. Nhiều nó, no. nằm cái tục cái này Má đốt. mà lấy, à, mà lấy nó phải phí đông. Lấy xí hải răng bỏ khăm phân là nà... Là... Bừng nó. À, bà xí phình thêm. Mền, mền, mền. Phía trên này bỏ khăm phía trên đấy. Ừ. Bắt chết chết, à, chấp chứa nó. Ờ, à, lẽ lẹ, nát À, bẹp ngay ngay nó. À, này, cái chết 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 nó. Cả tốn nhìn cái dù hươn nó phải phí đông. À, thằng bó nòi phần cả. เอ่อกำลังเฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ยกำลังอันน่ะเฮ็ดเอ่อเรื่องเพื่อนนี่แหละเพราะว่ากำลังนะเอาไม้ใช้อนนคานเนาะอ่าสิใส่คานนี่พี่น้องอ่าปูนคือสิบดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกแฮงๆเมื่อคืนนี้กตกได้ตกดีพี่น้องเป็นจังได๋บ่ครับผมเปิดมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดูแทๆๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อเนาะมอใหญ่ดิมอใหญ่บ่ ทางบะคำนี่กะสิให้ทางบะคำลงเนาะเป็นจังได้บะคำค่ะค่ะค่ะบเอาออกมาล่างล่างนี่ก่อนเด้อเนาะล่างนี่ก่อนแต่ว่างคนอย่าให้มันเปียกเลยบะคำเด้นอ่าเอาเอาเข่าไปน้่งเลยเลยล่างเข่าเลยเนาะนี่ก็ได้บะคำเลยนี่ก็ได้เนาะนั่งล่างล่างนี่ก่อนเนาะล่างนี่ก่อนนี่เอาน้่งนี่ล่างก็ได้ล่างเข่าเนาะแมนแมนแมนบางถือเสียบเลยน้่มาเลย ขักไรเนาะพี่น้องนั่งหนีได้งหนีเลยก็ได้เนาะหนีเด้พี่น้องเด้อเนาะก็จะเป็นประมาณนี้แหละอ่ายังบาท่านได้เคยใส่เลยพี่น้องเลยก็คืออ่าข้างนี้เป็นข้างอ่าเลกเนาะข้างทัาบิดพี่น้องอ่าที่ว่าแส่ท้างบาข้างเป็นคนลองเนาะ ที่ว่าทั้งน่ะเม่น้อยเพิ่นเพิ่นได้ซื้อมาให้ทั้งน่ะครอบครัวนี่แหละให้ได้ใช้คือนามูเน่เนาะให้สัมผัสเบื้พี่น้องเลยที่เด็กต่างกันกับนาะเธอแม่เพิ่นนาจุทานจุ่ไฟคงคือเขาอ่าตะกี้พี่น้องเอ้ยเนาะตะกี้กับบ่มีก็ได้เห็ดแบบนั้นพี่น้องทั้งเธอแม่เพิ่นกับอ่ากำลังปอกหน่อไม้อยู่พี่น้องเลยกับอยู่ทั้งเพิ่นไผ่เพิ่นแหร่ทั้งตอนนี้ทั้งบุจิตกับว่าอะไรกับ อ่ายังใช่ได้ไปวิ่งไปงานอยู่เลยพี่น้องแต่ว่าทั้งบูจิตน่ะยังถ่ายบูตาเพิ่นเนาะบูตาเพิ่นสิมาสูอยู่เพื่อนพี่น้องก็เลยแบบมาถ่ายเพิ่นถ่ายไปถ่ายมาก็อยากกินข้าวพี่น้องเลยออต้องเห็นวิ่งบ่บ่ครับโอ้ลองเลยพี่น้องเด้อเนาะลองเบิ่งก่อนพี่น้องเลยก็อยากโคกเนาะโคพี่น้องพอดีว่าเพื่อนนี่ก็ยังบ่ทันได้อ่าแล้วนด้เนาะก็ยังแบบมายังหล่เพิ่งหน่อยบูสันเปานไดนเนาะพ่อพี่น้องอ่าบูข้าสิกินเบิดบ่ Ờ à, Ờ ừ. oh, cả Đến là cái này nó không Chắc bền đấy à, hả Si sí. Si sí, bền đấy mà nội Si sí, bền tới đi đấy Anh đấy Mệt mà nó anh bị khuôn kì lại nó Mệt này Hà hút nó Thật xì hà Ờ <laughs> bà bà hà, hà nó Hà đấy không? Hà này. Hài, hốc lốt. Hốc, Ở đây nó còn phí nặng Lẹ lẹ đây này <laughs> <khám ở> <laughs> ยิงเก็บเกณฑ์นไไหมนี่ข้าขนาดได้น้อเอ้เบื้องเราทำทงขาดได้ฮะเบิ้งเบื้งเบื้งเบื้งโอ้ยมิดนี่สลายเข่าน้องพอพี่น้องนี่นี่นี่โอ้เข่าก็งามงามน้องพอพี่น้องเบิ้งเด้อเนาะอ่าทางบอจิตอ่าสีเบิ้งนี่นี่เทเบ้าคืออาคู่มือด้่นี่มาทำไปนี่อันนี้นะปึ้มคู่มือเด้อนี่เด้อดีนี่เด้ีนะพ่อพี่น้องโอ้ก็สามารถแบบว่ามีนะกระซึ่งก็ได้นายนี่เนาะมีแบบลานก็ได้เนาะ นั่งอันนี้ก็แมนนี่ยน้ำนี่ล่างก็ได้เนาะเด้อเดี๋ยว้อแต่พอ่นโทรมาเนาะเป็นหนึ่งเอ้ยนั่งพอพี่น้องบอกข้าม่นแก่ล่างทิบร้อยแมนบอไปล่างหม้อแล้วก็ไปล่างอนาเข่าทิบร้อยแล้วพี่น้องก็เฮ็ดจะให้บอกข้ามวันนี้ก็ต่อไปว่าอ่าคนต่อไปเอาน้ำใช่เนาะเอาน้ำใช่ไหมนี่มีขีดอยู่เด้วนี่เนาะมีขีดอยู่เด้วเอาจำได้คือเอาเสน่หเนาะไม่หลายคนเน่ยนะนี่วะ่งอ่าคือประมาณเด็กเด็กซิบลงเบิร์ดลูกเหรอันนี้แมนแมนแมน กองเบื้องนะพี่น้องเนาขึ้นทุกทีเลยบาจทียังเบิ้งบวเปลีนเนาะอือ่าจากเขาประมาณนั้นน่าจะเป็นเด็กเด็กสิบบลงอ่าประมาณนี้เด้อพี่น้องเนาะอ่าประมาณเด็กสิบแสนาะพอพี่น้องเด็กสิบนี่หลายจักอ่าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งนี่เพิ่นหัวควันนี่นี่เนาะหุงเขาบ่เว้ยโดยโดยใหญ่เนาะใหญ่ใหญ่เป็นจังไดนบ่น้อยเป็นจังไดนอัสสบายดีเท่าบ่น้อยสบายดีเนาะ เป็นจังได๋เนาะมื้อนี้กะยังบ่ทันกินข้าวบ่นั่งอยู่พี่น้องเนาะกําลังผมยลงําเบียอยู่พี่น้องเยได้ก่อนี่ก่อนเนาะดเาากะพงแล้วเนาะเดิน้เดินเหนืออยู่เนาะโดยอ้าบัดนี้กคือประเด็นมื้อนี้เนาะพอพี่น้องก็คือสิมาพากันุงข้าวนี่แหละอ่ายังบ่เคยพี่น้องเว้าดีด มื้อแรกเนาะมือแรกพี่น้องอ่าแล้วก็ครั้งแรกครั้งแรกอีกหน่วยเล็กอีกพี่น้องในครอบครัวเนาะแล้วก็จะมีอนาหมอเียบบ่แม่นีนี่นี่บ่าบักเสียบบ่เห็นเนาะได้พี่น้องเนาะได้แม่ๆๆๆมาหาบักเสียบบ่เอ่าใช่ๆระบบนี้เนาะแม่นระบบนี้เนาะพี่น้องอื ก็ยังจะมีอันน้ําหม้อหม้อต้มน้ําร้อนนี่เด้ที่ว่ามีทางผู้ใหญ่เจดีทางบ่แสนเพิ่นเฮ็ดของขวัญให้เนาะนั่นก็บ่สิกลับไปทางเฮือนเนาะแล้ก็ยังสิอ่าใช้งานอยู่พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้อ่าต้องได้ใช้หม้อหุงข้าวก่อนเนาะอ่าหม้ออ่าบ่าวคําเพิ่นก็อ่ามุกขมุมเนาะหานี่บ่อาหาเสียบได้โๆๆนี่มันเสียก่อนสิโอ้เสียปัเสียบจ้ะเนาะโดยๆเอ้าบ่ครับอันนี้อ้าวๆข้าวๆข้าวเด้อ เลยเนาะเมนเมนเมนเอออ่าจังนั่นบวังว่าทั้ง้นมันไม่เปียกบ่นี่ยเราพีดเอาไอ้เช่นนี้แบบปิดบ่บันนี้ปิดบ่โอเคอ่าตุดไปเะหน่อยแมนไป้เช่นไหนได้บ่ยังได้เนาะนั่นแหละนั่นแหละเนาะนั่นแหละนั่นแหละไหนเด้อพี่้องโอเคโอเคเป็นอยังไรบ่หนึ่งได้ถ้าต้องกดเงี่ยงบ่พอพี่น้อง บ่บ่รือฮะตุลุงนี่ะบ่บก้อนบก้อนิดกอนตุลุงวนี่หนบ่ครับบ่ต้องกดหนมบ่กดเม็นบ่บ่นนกดดูอ้เป็นงีมันกระดิบเป็นมันอแสดงว่ามันจะเป็นไฟดีอย่นี้เนาะอืมแล้วนี่จะเป็นกาแด้วเี็นองงไรเนาะกาที่ว่าเป็นติดเนาะแต่ว่ายังอ๋อเดี๋ยวก่นยังขีอ๋ออยู่เป็นอง่างไ ใส่ของใหม่พี่รองมันนี่โอ้คักดีนะพี่รองเพูนไต่เดียวซีาอาน่ารอถ่าเนาะโลถ่าอันมันชุกพี่รองเลยอ่าสีมารุ่นเบิองเนาะว่าทางว่าคำอ่าหุงเข่าหม้อไฟเกินเนี่ยหมอหุงเข่าไฟฟ้าเน,ะนะาะอ่าทางว่าคำซีอาน่อ่าเห็ดได้ดีออกมาชั้มได้พี่รองเพราะว่าน้่มนี่กรบโบหูเนาะว่าใส่หน่อยหรือว่าใส่ได้เนาะแต่ว่าทางร้านเพิ่นกะอ่าแถมมันนี่มาเนาะบ่คาคำ เฟินว่าจองเนาะอ,อ,อะอยู่ฟังอะไทยพุ่นเชินทัพพีบอภน้องได้ยังไงเนาะอือก็มีแต่ว่าตอนนี้ต้องอน็น่ารอนอ่น้องเนาะ<น>อันนี้น่ะของที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นซื้อมาให้เนาะอะบอชิดก็ดีมุกดีใจเนาะแล้วก็สีใส่งานมันเนาะพอภิรองอะหวังว่าผู้ใหญ่เพ,พ,พิ่นเห็นอ่าเพิ่นเห็นก็เพิ่นก็คือดีใจเนาะเพราะว่าอ่าเพิ่นเห็นอ่าเพิ่นเห็นทางอนาบอชิดนี่แหละใส่งานพี่น้องเลยก็ อ่าบัจิก็ต้องการขอุพวกคุณอีกเถเดเนาะกากำลังเไม่พี่น้องเด้อเนาะเขาเจ้าพี่น้องเลยเขาเจ้าเนาะอ่าต้องลองเบิ่งพี่น้องว่าที่อ่าใช้งานออกมาแบบไรแต่ว่านี่ห่อระมันเป็นกระบาดขัดพีนองบคบเนาะโอเคโอเคกาคือสีประมาณนี้เสร็จเนาะพอพี่น้องการดึงเฮือนเนาะพอพี่น้องมานีเด้อเนาะ่ะเดี๋ยวบัจจิตนสีผ้าพรมเองพี่น้องลาะซุ่มเบิ่งทางเฮือนก่อนเนาะว่าหิดทอดขันตอนไหนแล้ว อ่าเดี hey, no, na, si ui, me, so ๋ยวมอจิตส <eng> no. ีมาให้ผ่อแม่พี่น้องเบิ้งเนาะว่าทางเขามื่อนี้หน่อยสิซ้ำใดโดยอ้าแม่สบายดีเด้อสบายดีเป็นจังไงนะเก่งทำไม่วะเมื่อนี้เก่งไหมเก่งทำไม่เก่งทำไม่เนาะระวังเด้อระวังตกเด้อนั่นแหละอ่าเดี๋ยวเชี่ยยู้ตะล่างบันนี้เด้อว่าไอ้เบิ้งได้ตีนกับบะเถิองเชี่ยยู้ตะล่างบันนี้เนาะต่อไปนี่ก็ได้แม่แม่เออตัวพี่น้องเลยแต่ถือวา คักหลายเนาะพี่น้องสะดวกสบายเนาะอ่าก iesen, uh, ันบามีคือนบานคือเมืองมุมบราจิเกิดีมุกดีใจร้ายหลายพี่น้องเลยก็คือสี่อ่าเนี่ยนี่แหละอ่านี่จะเป็นห้องน้ำพี่น้องไปขังห้องน้ำอ่าเนาะคือสี่ประมาณนี้พี่น้องอ่าต่อไปก็คือว่าอะไรพี่น้องเลยคืออ่าสี่ยังอ่าเอาเรื่องเหตุเช่นนี่กับโบโบจบที่เร็วนาะพี่น้องก็มีแต่ว่าค่อยๆเติมๆไปนั่นแหละอ่าแต่ว่า เฮือนนี่ประเด็นสําคัญที่สุดทางบริจตั้งเป้าหมายไว้เนาะกานว่าสิก่อเฮือนก็ก่อเฮือนขึ้นแล้วบริจตว่ากำลาเบิดจากบอดิเหตุอีหยังพี่น้องแ็่ยังสิได้ติดเพดานอยู่ดอกโหโดยโดยโดยก็คือสีประมาณนี้พี่น้องเหยนก็จะเป็ี่ยนรถรถเก่าเนาะรถเก่าของบริจติเองนี่แหละแต่ว่าให้ทางบังคับคนขี่พอได้แบบว่าไปไปมาๆเนาะแต่ว่าขี่ไปเฮฟวี่เฮงงานนี่บ่ได้พี่น้อง กะครั้งนี้ยังบ่ทันได้ตั้งบ่งกบเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่าอ่าทางอ้ายเพิ่นน่ะยังเบิ่งเรื่องอ่าหยกับซายอ่ายังเบิ่งกับซายอยู่จัสิพอหรือบ่พี่น้องเอ้ยแต่กะตอนนี้ทางบ่จิตน่ะก็อยากกินข้าวแล้วเนาะอ่าจึงให้ทางบ่คําเพิ่นน่ะอ่าหุงข้าวพี่น้องเอ้ยอ่าเป็นมื้อแรกเนาะอ่าที่ว่าอ่าได้งานเนาะเพราะว่าอ่าแต่พอ่แม่เพิ่นก็บ่ได้อยู่เฮือนเพี่น้องเพิ่นก นอนไหนนอนนาเนาะก็มายามแดงหรือว่าเกลี้ยกี่ยวเขาหน้าปีเรียบร้อยเพิ่นก็คือสิได้เขามาในก็คือสิได้ใส่เครื่องที่ป้าผู้ใหญ่เพิ่อนได้ซื้อให้เนาะโด้อเด้พี่น้องไอ้คักเน่ดีเนาะฮะตอนนี้กับกำลังเนาะกำลังเดี่น้องเด้อกะใส่เวลามาเนี่ยกัประมาณจักได้สองนาทีได้เนาะจากนี้ต่อไปพี่น้องเบิ่งเนาะว่าสิได้ประมาณจักนาทีเนาะพอพี่น้องแต่ว่าเครื่องมือในการใส่งานนี่เนาะบ่ครั้งบ่งลูกฮะ นี่ๆๆเไเป็นจังได๋เป็นจังได๋เป็จังได๋เป็นจังได๋ันตอนที่1เนาะหนังสือไทยบ่หนังสือไทยนี่พออ่านออกอยู่เนาะภาษานี่บ่จิตอ่านบ่เป็นเด้พี่น้องเอ้ยขอแนะนําขอนําโอ้นี่เด้พี่น้องเนาะเครื่องมือในการใช้งานเนาะบ่แม่นแบบว่าจะบอกนะพี่น้องโอ้ยๆๆเขาหางเซเข้า หมืนหามเส่หม้อหุงเข่าลงในน้ำได้ก็โอ้หมวยเส่บอโอ้จะไปเส่ได้เสดอโอ้คำเตือนเพื่อนด้พี่น้องเนาะม,มีหลายสิ่งหลายเนี้เนาะจะไดนบันนี่ต่อไปบันนี่บ่ครัำคำตน,น,นตอนที่ชงนี่คำนตอนที่ชงเนาะแมนแมนแมน,มนหามตั้งหม้อหุงเข่าในบริเวณที่เปียกแส่โอ้หมวยบันนันมันเปียกแน่เนาะอันนี้คือขอควรระวังเลยพี่น้องเด้อเนาะมีอีกบ่ครับมีบ่แมนแมนประชง คณะหุงเข่าห้ามวางหม้อหุงเข่าอ่าบนวัตถุที่มีที่ไม่ทนความร้อนครับโอ้บนห้องเข่านี่ต้องนะบนบนที่วางนี่ต้องให้งนนอนเป็นบอกมีอย่างอีกบ่ะครับตอนที่สโอ้ลายขคอนโซลลายคอนโซลพี่น้องเอ้าก็คือสีประมาณนี้เนาะก็ระวังกันไปเนี่ยพี่น้องด้ย กคือสีประมาณนี้นะพี่นาะเดี๋ยวทางบริจิตต์นะสีรอเนาะรอจนกว่าเขาสิสุกเนาะเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้ครับพ่่อแมพี่น้องเพิ่นเบิ้งเนาะว่าสิเปลี่ยนจังใดพี่น้องเอ้ยเราเดือดโอเคพี่น้องก็คือสีอ่าในนี้แหละพี่น้องก็คือสี่ประมาณไปยังเวนั่งเบิ้งนั่งเบิ้งกันนะมาหมองเขาอะเบิ้งหมองเขาหนุ่ยน้องพี่น้องกลับไปจะได้ไหม มีกิ่นนะบ่มีกิ่นนะบ่ยังนะหูยินคือกาตอนนี้นะพ่อพี่น้องกากำลังเนาะกำลังนี่หาก็ได้ยินกินหาก็ได้ยินบ่บ่หาก็เห็นบ่หรือว่าจังไรหาก็เห็นหาก็ได้อันน่ะิดมยินบ่เดี๋ยวอย่างไรหาก็ได้ยินกินบ่มันมีเสียงว่ากินไหมหอมตัวเนาะบ่หอมก็หอมก้หากก็หอมกิน่หาก็หอมกินกับพ่อเลยหาก็ได้ยินบ่เนาะอืม Đội rồi đôi nó vào phía đông Cá nhang vô đấy phía đông đấy nó nhang vô tuần này cái này nè <laughs> cả à tuần này cá cả... thằng mẹ phần cả năng bưng của phía đông cái mừng này thằng mẹ phần cái này đó cứ bực cái cứ bực cái cứ bực cái nó anh đi đúc sai là đang hiện đông bưng đấy phía đông แม่แต่ถ้าหากว่าพิพาดประกันใดก็ต้องกราบขอโทษขอแผ่นนาได้หลายนะพี่อได้นพี่รองาบนี้แม่เกงน้ำไแม่บอกเกงเกงเ็บเสบเนาะสียบเบนากงองเสบอ๋โดยโดยโยกายั่งอยู่เล้พี่้องเด้เนาะยั่งอยู่พี่รองเลยยั่งงานเนาะม่กะกะเฮ้ย้มันดัเดี๋ยนี้นี่รันอย่างนี้ได้หนิทำไมจะจะมีแสงไฟขึ้นอย่างนี้เนาะ กาสิเฮ็ดเสียงไผอีหุงติแม่นแกาสิเป็นอยู่บ่จังได๋มื้อนี้ตื่นเช้ายังบ่ยังบ่เจังเายังบ่ได้เฮ็ดอีกเทื่ยดยบ่ฮด้กินกับเก้ได้กินอกเนาะกะฮ้อนบ่มื้อนี้ฮ้อนแต่แต่โอ้ะเนาะพี่น้องกะขอ้หลายเนาะกะพุ่นแน่เดี๋ยวนันกเอาพลมมาอยู่ตะลางให้เนาะ ở trên trang này nó có P'long cá nhanh gì đấy nó à, bảo máy là là cái con đấy P'long con đấy, cứ thứ mà vay đây, đấy P'long cá, cá vay qua, mòn à hung gì đó bộ. thấy hả, tiếng kia hết tiếng này tiếng kia này à mồ hung khẩu tiếng kia hết tiếng này tiếng kia này, hết pin mồ, hết pin này này nó, anh hết pin mệt mồ, pin bằng bịch, pin bịch bột pin không khí hang kia, máy ใม่หมดโอ้แ <amounts> ต <to S 2> ่ค <kull normal isation> <refugees> ุยเดีก่อเขากดทอยไพ่โอ้แต่ว่ารอบนี้ก็หวังว่าซีโบใหม่หมดหรือวป่าน้องพี่น้องใหม่เนี่ยคำพ้องคำพ้องมันดั่นเลยหั่นเลยก็ได้วันจันทร์เกือบว่าได้กินตะลุนแล้วพี่น้องไอ้เดองเขาเขาหุงนี้เนาะแม่นตะกี้มันชุบอะไยังไงอย่างเงินเมนตะกี้ไหนกินซีเมอแม่เนาะที่บ้านเม่อันน่ะ หุงเข้าแล้กะไพ่แห้งนี่กับใหม่หม่พี่น,ออน้องเลยเมนเมน,มนแต่ว่ารอบนี้กะหวังว่าสีบบมีดอกอ่าเพราะว่าอ่าอันนี้ชื่ออยู่บอกว่าอ่ามีเมอ่าสื่อว่าจังไรเป็นชื่ออะน,นย่หมดลื้อโ่เอ้ยเนาะผอพี่น้องก็คือทั้งทำแม่เพื่อนกับโบคอยแบบว่าอ่าูดแลเนาะเพราะว่าทั้งนะแต่พอทำแม่เพื่อนกับบได้กัดึงงาน,นพี่น้องบอจิตกับเป็นคนอ่าชื่อเนาะบอได้กับเนาะสิ่งที่แบบ เพิ่นมอบไม้ให้เนาะแต่ว่าทั้งสะพอพสะแม่เพิ่นกับเสาแก่ได้เนาะพอพี่น้องเพิ่นกับตรงๆเนื้อมันได้แต่ว่าประจิตเนาะชื่อยู่เนาะก็จะเป็นของอ่าแม่น้อยได้แม่เด้อแม่น้อยแม่แม่หน้อยเพิ่นเนาะเพิ่นได้อ่าซื้อให้เนาะนี่ก็ได้ให้ทั้งแม่เพิ่นนี่ก็อ่าจึงบ่ได้รับให้ใหม้โม้หลายเทื่อนะบางว่าอันนี้ก็คือซีโบโบใหม่เนาะทั้งแม่เพิ่นกันอาจิะเปลี่ยนยี่ดอกเนาะนี่ก็ได้เป็ี่ยนนะก็เห็นหมูเห็นเนาะ เถื่อบ่เห็นจักเถื่อแม่นบ่โอลูกเต้าก็จังซีนั่นนี่ดอกแม่ลูกเต้ายังสิได้มาอ่าหุงเลืออยู่ดอกเนาะกะตอนนี้ก็กําลังเด้อพี่น้องเด้อเนาะกําลังเนาะอ่าเดี๋ยวสิให้พ่อแม่พี่น้องอ่ารอติดตามชมเบิ่งเนาะว่าอ่านําในที่ว่าทางเบาคําเอาใส่นี่อ่าสิซําดเนาะพ่อพี่น้องตาเพิ่นมาบ่ก็คือถ้าบ่ตาเพิ่นมาพี่น้องเอ้ยพุ่นเนาะมาแล้วพี่น้องมาแล้วพุ่นเนาะกินแกงหกินแกงพีหากินแกงน้ําไม้เด้อซเนาะพ่อพี่น้อง โอ้ถ่ายกินข้าวก่อนเพราะว่าเมนกินเก่งนะไม่กาคิดว่าสิไปแต่เศร้าแต่ก็นอาไปแต่เศร้าได้พี่น้องเลยเพราะว่าอ่ามื่อนี้เนาะอ่ากแบบเห็ุเวียงเนี่ยอีหยังก็ถาบมาตาเพิ่นมาเนาะมื่อนี้ก็ได้มาพอดีเนาะพอพี่น้องโอ้บาตาสบายดีสบายดีโอ้ยจังเมียนมาสวยเนาะถ่ายจนเมื่อยแล้วดูนี่มาสวยเนาะเนี่กินข้าวได้ดีน่ะสเออเดินเดิน คืออะไรค่าย้อยแต่จงได้เพ่นท่ายบง่ายโมเมนต์มันยังหลบมาแต่ภากันมาลุ่นเลยรังเลเนี่ยครั้งเลกเลยได้นน่นะลงมือนี่เลยมาแต่เกก่งเลยได้หนิแกกำลังน่ใช่ะีอ๋อก็คือเมน้อยเพื่อนเนาะเมน ไม่น้อยเพิ่นเนาะผู้เพิ่นได้ผ่าเงินมาให้ซื้อมอหุงเขาเนาะว่าได้นั่งชเอยู่จนะซึ่งนงว่าหัวเพิ่นอยู่มาได้หัวเพิ่นอนยืดเลยนาะบอกเคยบอกเคยเห็นเลยเนาะเมนถักเด้เนาะมันอ่าเด้๋ยวเรนจะนั่งใกล้แล้วเนี่ยเลยเพราะว่ามันอยากแตกตุ่มเนี่ยเลยไม่ะวังเลยไม่อ่าบ่ได้คือที่ว่าแม่นั่งอยู่อ่า กล้เตาเด้เนาะอันนั้นฮ้อนนั่นน่ะเนาะอันนี้บ่ฮ้อนเด้นี่ก็ได้เนาะฮ้อนนี่เนาะอือคัแน่ตดๆๆกะกลังอยู่บ่เดียวอ่าถ้าเข้าสุกเนาะโอสิเฮ็ดยังุบ่ตากินนี่โอ้เก่งน้ําไม้บ่ตนับเก่งน้ําไม้แม่นๆกําลังบ่แม่นบ่ยังอยู่ยังอยู่ออเียวเบิ่งลเนาะบ่แลก เป็นยังหาเปลกเสียดยังหาเวลือกเห็บอกหาเปกเสียดเปเห็นบ่ครับนะแมนยังหาเปนืักเสียดก็ได้แมหนเปลกเสียดนี่มันดีเลยมันซ่อนอยู่พื้นเราขึ้นมาแกนี่บุหมี่เนี้ยมันทุบใ่บ้านบ่บุหรี่เนี้ยมาจากมีแต่แบบนี้เลยมันเป็นในได้แสเนาะเพราะว่าเพราะว่าเราเราที no. no ่เคยเห็น no น่ะนะมัน no อีม no ีอยนยางกวบเนาะกันนันวลาย ไอของมันมันอยากมาเปิดตาเลยหน้ามันเป็นไรอยาเดเบิ้งเลยบ่มีแล้วป่ะมาจ้าบ่มีแล้วป่ะมี่เดาะมีเนี่ยนบ่ได้เบิ้าที่มาจ้ะแม่นกับแบบว่าอ่าได้ซื้อมาเนาะมาจ้ะอากลองอ่าอยากลองให้กับนาผมไม่พี่น้องเบิ่งหรือว่าอ่าแม่เพิ่นเบิ่งเนาะว่าอ่าใส่งานออกมาได้สิเป็นจังได๋นะแต่ยังบ่เคยหุงแท้ตัวนี้จะเพื่อเท่าไหร่นะบ่าวคำเป็นคนหุงจั๊กจี้ออกมาแบบใดบ่ครับแคุณเม่เมนบเคยเคยลองอยู่บ่นี่เคยลองแล้วเคยลองอยู่พุ่นเด้อวะ อยู่สน้ำลอยน้ำลายฉันได้ใช่ซิปนะจจังหวะเนาะอาลองเบิรงพี่ตองเลยเด้อเนี่ด้พี่ตองเลยตอนราอยู่เนาตัวนี้ก็ท้องห้องจอกๆพี่ตองอยากกินข้าเนาะไก่นแม่นบนเพ่อพี่น้องเดียวคันว่าไปหลยคือชิญาเนาะเดี๋ยวถ่าให้เขาชุบก้อนเนาะ อ่าจึงมาโอรุมกันไหมพี่น้องเลยมารุนเบิงเนาะเแมนแมนโอเคทน้องไมทั้งแม่เพิ่นกันานั่งเผาแล้วนั่งเผาจนจนจนเข่าสุกพี่น้องเลยเนาะกะมันดีได้ป่วยไหดีได้แต่เด่นดีแล้วเนาะดีแล้วเนาะแม่แจ่มมันใหม่หมเมนต์โบเยอะโบเคยเถือนเนาะโอ้กะตอนนี้กับล่อถ่ากะน้ำใหม่สุกก่อนได้ไหมเนาะอ่าเดี๋ยวจึงมาเปิดให้นกับผมแม่พี่น้องเพิ่นเบิงเนาะอ่าตอนนี้กะบสุกเด้อพี่น้องเด้อเนาะอันเรื่งเข่านี่แหละ แต่กกยังโลเก่งน้ำไม้เนาะว่าแต่แกกินเก่งน้ำไมอ้อ่าก็เนาะเมื่อนี้อยากออกงานสวยในเรื่องพี่น้องเลยเพราะว่าเมื่อนี้มีเวียกอยู่ในเฮือนแน่มื่อนี่กะแต่แกสีได้ออกไปงานคือเก่าพี่น้องเลยแกสีได้กินข้าวเที่ยงกอนเนาะพอดีว่าอ่าไปให้เวียกเห็นง,งานแล้วจึงแบบอ่าไปต่อนหน้างานเลยนะเนาะพอพี่น้อง ก็ตอนนี้กะรอถ่ายเกลี่ยน้ำไม้ก่อนอ่าเดี๋ยวกินข้าวกินนามเดี๋ยวจังก่อยไปเนาะพี่น้องเนาะกะโอเคสิน้องพอพี่น้องอ่าเดี๋ยวรอถ่ายอ่าเกลี่ยน้ำไม้มาก่อนเด้อคือสีประมาณนี้เนาะแม่บบบนี้เนาะแม่อ่าสุกแล้วเนาะสุกแล้วสุกแล้วลองเบิ่งแม่บบบนี้อ่าลองเปิดลองเบิ่งดูอ่าเปิดเป็นโมแบบนี้เปิิดเบ่งอาเห็นบ้าเอ้าเด็ดแบบนี้เอ้าแม่อ่าโอ้พี่น้องถือว่าใช้ได้เรื่องนี่ก็ได้ อ่ะมีบ่วงอะไรนี่มีบ่วงนี่อ่ะล่างล่างน้ำมันก่เนาะอ่าอยู่ทางไหนอ่าเมย์เป็นล่างอันนี้เมย์น้ำนึ่งก็ได้เนาดังน้ำดังบ่วงก่อนเนาะดังจองก่อนพี่น้องป้าตัวถือว่าง่ายเนาะง่ายได้แคไวเนาะเมย์เนาะไว่ายดีเด้ป้าใช่เนาะโดยกะล้อมานี่กะคือว่าเนีพี่น้องอกะบริลลปันไดเนาะเฮจังไงเมย์เป็นไหมเฮจังไงเฮจังไงชิบอ

แม่ตะกินอันน่ะแม่ใส่น่ะใส่เกลือบ่เอ้ากินนั่นห่อไหนหมายว่าหม้อหุงอันน่ะไฟเฮาน่ะใส่เกลือบ่เกลือโอ้แต่ว่าอันนี้บริษัทได้ไม่เด้อเค็มยแม่เค็มอร่อยอร่อยว่ะโอเคสโนว์พ่อพี่น้องคนแรกเลยอ๋อสบายดีลูกสบายดีดาเน่ขอบใจแม่น้อยเพิ่นดูนี่ขอบใจลูกขอบใจดาเน่ได้กินยอดได้ชอบใจได้หลายกินยอดนี่เออเด้อด้อเ เด้อดีใจทำไมเนาะโอเคอ่ะสบายดีลูกสบายดีร้านแน่สบายดีเนาะพ่อพี่น้องก็คือเสี่ยประมาณนี้เนาะงพ่อพี่น้องทั้งเมอร์จิตก็คือเสียได้กินข้าวเนาะพ่อพี่น้องิได้ขอตัวไปเฮฟวี่เห็นงานเนาะตอนนี้ทั้งนาบ่าวตากับบ่าวข้ามเพิ่นก็เฮฟวี่เห็นงานอยู่พี่น้องเลยตอนนี้ทั้งเมอร์จิตก็คือเสีได้ขอจบคลิปเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะพ่อพี่น้องเมอร์จิตก็ต้องขอบคุณเน้องเม่น้อยเพื่อนได้หลายเด้อเนาะที่ว่า ผางเงินมาเนาะให้ทางบริจิตได้ซื้อของใส่ในอ่าเฮือนครัวนี่แหละพี่น้องเลยในอยู่อ่าของใส่เรียว่าเห็ดในอยู่ในกินเนาะพ่อพี่น้องโดยก็ต้องการขบุญกบคุณก็ขอให้แม่น้อยเพิ่นอยู่ดีมีแห้งเด้อเนาะความเจ็บจะได้ความไข่ยามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้เช่นนั้นเนาะเงินคำกําแก้วเนาะของที่ว่าแม่น้อยเพิ่นเนาะได้มอบหมายให้เนาะเงินที่ว่าแม่เพิ่นได้ผากมาให้เนาะเพิ่นผากมาให้สัมมีก็ขอให้กลับคืนหา แม่เพิ่นโดยเท่าพันเท่าเดอนะ้อเนาะก็ขอให้ด้วยยิ่งยิ่งขึ้นไปเดอนะ้อเนาะสาธุการสำหรับคลิปนี้เนาะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีหฮงบัดทุกขู่สุขคนเนาะพ่อพี่น้องเอ๋ไทยนี่ทางบอจิตก็ขอก่าวคำว่าสบายดี